แฟนหงส์แห่ชื่นชมลูกแอสซิสต์เอเลียสในเกมล่าสุดผลงานไม่ธรรมดา เขาคือใครกันเห็นสถิติต้องทึ่งเลยนะฮะสเวน บอตมันกองหลังเป้าหมายของฉัน Liverpool ไหนบอกจะไม่ซื้อ Liverpool เล็งปิดดีลแข้งใหม่ในช่วงเดือนนี้ค่าตัวไม่แรงนะ มาแล้วโอเว่นทำนายผลการแข่งขันเกมคู่ระหว่าง Liverpool บุกฟัดเซาท์แฮมป์ตัน Liverpool สนใจ 4 ราย สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประวันของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หงต้องไว 3 ทีมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอาด้วยแจม Liverpool เดลโอซานคาบัก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยแฟนบอล Liverpool ในโลกโซเชียลต่างพากันเข้าไปชื่นชมและก็ส่งข้อความนะฮะ หลังจากฮาวิเอเรียสดาวรุ่งที่ทีมปล่อยให้กับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานทำแอสซิสต์สุดสวยในเกมแชมเปี้ยนชิพเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยฮาวิเอเรียสดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 17 ปีรายนี้ของทาง Liverpool ถูกปล่อยตัวไปให้กับทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้ และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยเกมล่าสุดเจ้าตัวแอสซิสต์สุดสวยให้กับทางอดัมอาร์มสตรองหลุดเข้าไปยิงประตูขึ้นนำเบอร์มิงแฮมไป 1-0 ก่อนจบเกมกุหลาบไฟเอาชนะไปได้ 2-0 และจากลูกถวายพันดังกล่าวนะฮะทำให้บรรดาแฟนๆเดอะคอปนั้นต่างก็ทวีตข้อความยกย่องเจ้าหนูรายนี้ โดยบางคนบอกว่านี่คือเพชรเม็ดงามที่รอการขัดเกลาเพื่อเพิ่มทักษะเข้าไป หรือบางรายก็บอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของเอเลียสและบางคนก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นอนาคตรวมไปถึงแอสซิสต์ได้อย่างยอดเยี่ยมกันอีกด้วย สำหรับทางเอเลียสคนนี้กลายเป็นกำลังหลักของทางแบล็กเบิร์นในซีซั่นนี้ โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 18 นัด และมีส่วนร่วมกับประตูรวมกันถึง 10 ลูกก็คือ 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นั่นเองครับ ทำความรู้จักกับทางสเวน บอตมัน เซนเตอร์แบ็กลิวหลังมีข่าวว่า Liverpool สนใจดึงเขามาเสริมแนวรับในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาว และก็เริ่มเปิดฉากคุยกับเอเจนต์ของเขาแล้ว โดยงานทาง Liverpool ตกเป็นข่าวมาว่าเตรียมจะทาบซื้อสเวน บอตมันนะฮะ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวดัตช์ของทางเรดในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส มาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยรายงานระบุเลยว่าหงแดงกำลังอยู่ในช่วงเจรจากับเอเจนต์ของดาวเตะวัย 20 ปี โดยหวังจะดึงมาช่วยอุดแนวรับหลังจากที่ทางเวลานี้บรรดาเซนเตอร์แบ็กตัวหลักทั้งเฟอร์จิล ฟานไดค์ โชโคเมส และก็โจเอล มาติฟ บาดเจ็บส่งผลให้ต้องถอยฟาบินโญคนนี้มายืนแทนที่กันยาวเลย วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าหนูบอตมันให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะเหตุใด Liverpool ถึงอยากจะได้มาร่วมทีม เริ่มจากข้อที่ 1 เส้นทางอาชีพของเขา โดยบอตมันเนี่ยเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์เมื่อวันที่ 12 มกราคมปี 2000 ซึ่งปัจจุบันอายุครบ 20 ปีพอดิบพอดี โดยเขาคนนี้มาอยู่ในทีมเยาวชนของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและเคยถูกส่งไปให้กับทางฮิโรวีนยืมตัวไปใช้งานก่อนที่ทางเรลนั้นจะซื้อมาจากทางอาแจ็คเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาข้อที่ 2 สถิติน่าทึ่งของเขา โดยในรอบปี 2020 ไม่มีนักเตะคนไหนใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะฮะ อังกฤษ สเปน เยอรมัน อิตาลี แล้วก็ฝรั่งเศส ที่เอาชนะในการดวลกันตัวต่อตัวเกิน 100 ครั้ง ได้มากกว่าทางบอตมัตอีกแล้ว คือทำไปได้ทั้งหมด 73.4% นั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 นะฮะ ค่าตัวไม่แพงนะ คาดกันว่าลิวนั้นพร้อมจะปล่อยกองหลังดัตคนนี้หาได้ค่าตัวในระดับ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 800 ล้านบาท ซึ่งถือว่ากำไรเกือบ 3 เท่าเลยนะฮะ หลังเพิ่งซื้อมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2020 ด้วยค่าตัวประมาณ 7 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 280 ล้านบาทนั่นเอง จะมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นจุดเด่นของเขา บอร์นมัธคนนี้มีจุดเด่นที่เล่นลูกกลางอากาศซึ่งทำได้อย่างเยี่ยมทั้งในการเล่นเกมรับและอันตรายนะฮะเวลาขึ้นไปเล่นในจังหวะที่ทีมนั้นได้ลูกฟรีคิกเนื่องจากมีความสูงถึง 1.93 เมตรเลยทีเดียว ขณะที่ภาคพื้นดินก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะสามารถเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีและก็สามารถวางบอลยาวได้อย่างน่ากลัวรวมทั้งยังเป็นกองหลังที่มีความเร็วกันอีกด้วย หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวนะฮะผมกำลังพิจารณาคว้าตัวหนึ่งในแข้งฟอร์มเยี่ยมเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยงานที่ทางดักแคนคาสเซิลกูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะระบุเลยว่า Liverpool นั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาคว้าตัวสเวนบอตมันกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทางเรลสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคมนี้ สำหรับทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool กำลังเจอปัญหาสำคัญในตำแหน่งกองหลังเมื่อทางเฟอร์จิลฟานไดค์และก็ทางโจโกเมสมีการบาดเจ็บและต้องพักยาวอย่างไม่มีกำหนดนะฮะซึ่งรายงานล่าสุดของทางดักแคนคาสเซิล ระบุเลยว่าแม้จะมีข่าวลือหนาหูมาว่าครอปเนี่ยจะไม่เสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนนี้แต่เวลานี้ Liverpool นั้นกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาร่วมทีมจริงและบอร์นมัธวัย 20 ปีคนนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังพิจารณาอยู่ณเวลานี้ ทั้งนี้รายงานระบุเพิ่มเติมมาว่าแม้ว่าบอร์นมัธนั้นจะเป็นตัวหลักของทางเรลลงเล่นให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด 23 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ทางเรลนั้นก็พร้อมจะพิจารณาจะปล่อยตัวบอร์นมัธคนนี้ออกจากทีมเช่นกันหากได้ค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์เนื่องจากทีมได้รับผลกระทบทางการเงินพอสมควรจากวิกฤตการณ์โควิด -19 นั่นเอง ไมเคิลโอเว่นกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์เจาะลึกและทำนายผลการแข่งขันในเกมคู่ระหว่าง Liverpool ที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมลีกค่ำคืนวันนี้ โดยงานทางไมเคิลโอเว่นกูรูหนังชื่อดังนะครับออกมาวิเคราะห์เจาะลึกและทำนายผลการแข่งขันในเกมคู่ระหว่างหงส์แดง Liverpool ภายใต้การนำทีมของทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่ต้องบุกไปเยือนนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันที่มีราฟ ฮาเซนฮุตเทิลกุนซือชาวออสเตรเลียในเกมลีกในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าทีมเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด 26 คะแนนจากการลงสนามทั้งหมด 16 นัด ซึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-0 ขณะที่ทีมเยือนแม้จะยืนหนึ่งบนตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด 33 แต้มจากการลงสนามทั้งหมด 16 นัดเท่ากับทางปีศาจแดงแมนยูของเราแต่พวกเขาได้เปรียบในเรื่องของผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า 8 ลูกและเกมที่แล้วก็บุกเจ้าสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 0-0 โดยล่าสุดไมเคิลโอเว่นได้ออกมากล่าวมาว่าพวกเขานะฮะ Liverpool นั้นมาถึงเกมนี้โดยที่พวกเขาทิ้ง4คะแนนไปจากการเสมอ 2 เกมหลังสุดซึ่งพวกเขาเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันที่เสมอไป 0-0 มา 2 นัดติดต่อกัน สิ่งที่ดีสำหรับทีมของทางเจเก้นคล็อปก็คือพวกเขาได้ดิเอโกอัลคันตาร่ากองกลางตัวเก่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บและก็ได้ลงเล่นในเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งผมคิดว่าเขานั้นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะด้วยเหตุนี้ผมจึงคิดว่า Liverpool ดีพอที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมวันนี้ ซึ่งทีมเจ้าถิ่นมีปัญหาในการทำประตูมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นทำให้ผมคิดว่าชัยชนะจะเป็นของทีมเยือนที่จะบุกมาเอาชนะได้ไป 3-1 ในค่ำคืนวันนี้ สรุปข่าวความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะรอบวันที่ผ่านมาทางหงส์แดง Liverpool โดนโยงถึง 4 รายกันเลยทีเดียว เริ่มจากคนนี้ก่อนก็แล้วกันเลอกิฟสื่อฝรั่งเศสระบุ หงส์แดง Liverpool กำลังจับตาสถานการณ์ของคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 ของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างใกล้ชิดหลังนักเตะยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดแทนที่ของเดิมที่จะหมดลงในปี 2022 นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางเอ็มบัปเป้อาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเปแอสเชก็คงจะไม่ยอมเสียนักเตะคนสำคัญไปแบบฟรีๆอย่างแน่นอน เว็บไซต์โกรายงานมาว่าหงส์แดง Liverpool มีแผนที่จะคว้าตัวเบนไวท์กองหลังชาวอังกฤษและก็อีฟบิซูมากองกลางทีมชาติมาลีสองนักเตะของทางไบรตันมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยครอปนั้นเล็งไว้เพื่อจะเข้ามาแทนที่เฟอร์จิล ฟานไดค์กับทางโจโกเมสที่มีอาการบาดเจ็บส่วนเบซูมาก็ถูกมองว่ามีศักยภาพมากพอจะเข้ามาแทนที่จอร์จิโนไวดุมที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรนั่นเอง ดักแคนคัสเซิลกูรูด้านตลาดนักเตะระบุเลยว่าหงแดง Liverpool กำลังพิจารณาคว้าตัวสเวนบอตมันกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทางเรียวสโมสรในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากที่ทางหงแดงกำลังประสบปัญหาแนวรับตัวหลักมีอาการบาดเจ็บนั่นเอง โดยงานที่ทางคริสตัลพาเลซตกเป็นข่าวแสดงความสนใจจะคว้าตัวโอซานคาบักนะฮะประกันหลังทีมชาติตุรกีสังกัดของชาเก้ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเป็นเป้าหมายของทั้ง Liverpool และก็แมนยูเพื่อนร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง โดยรายงานจากเดลิเมลระบุเลยว่าชาเก้ได้ตั้งค่าตัวของคาบักคนนี้ไว้ที่รายละประมาณ 25 ล้านปอนด์เป็นเงื่อนไขในการปล่อยตัวเซนเตอร์แบ็กวัย10 ปีรายนี้ออกจากทีมไป โดยทัพปราสาทเดือนแก้วภายใต้การคุมทีมของรอยเฮดสันแสดงท่าทีพร้อมจะปล่อยตัวเจมส์ทอมกินและก็มามาดูซาโก้ออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของสัญญากับสโมสรเพื่อนำเงินที่ได้ไปดึงตัวคาบักคนนี้มาร่วมทีม โดยการดึงตัวประกันหลังดาวรุ่งชาเก้รายนี้ ไปร่วมทัพนั้นยังสามารถทำให้พาเลซลดค่าเฉลี่ยอายุของนักเตะในทีมได้เลยนะฮะเมื่อพวกเขามีช้างสกอตแลนด์ในวัย 13 ปีขณะที่แกรี่เคฮิลก็มีอายุ 35 ปีไปแล้ว ทางนี้ดีเกิลรักษาคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกไปได้แค่1เกมเท่านั้นหลังผ่านการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 17 นัดนับว่าน้อยที่สุดในลีกสุดของแดนผู้ดีเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนนะจ๊ะ